ผ้าถุงผ้าไทยนะคะผ้าถุงผ้าไทยสีฟ้าราชินีนะคะลายขอนารีรัตน์คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะนี่เลยค่ะผ้าถุงผ้าไทยสวยๆนะคะมาตัดนะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะเหมือนคุณพี่นะคะพิษศินีนะคะอยู่อำเภอคลองหลวงนะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เลือกตัดผ้าถุงผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยเนาะคุณพี่อยู่ปทุมธานีใช่ไหมแต่วันนั้นคุณพี่เป็นคนร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะคุณพี่มางานรุ่นเนาะคุณพี่ก็แวะมาที่ร้านนะคะแวะมาที่หน้าร้านนะคะหน้าร้านสาขาหนึ่งนะในปั๊มปตท.3แยกจุรีเวชเนาะคุณลูกค้าก็มาลองผ้าถุงทีนี้ว่านะมาลองผ้าถุงนะคะคุณลูกค้าใส่เอว34ใส่เอว34เนาะถ้าเอว34นะปกตินะ pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็จะเป็นสะโพก44ใช่ไหมคะทีนี้ว่าคุณพี่น่ะเป็นคนสะโพกนะคะเล็กเป็นคนสะโพกเล็กนะคะก็เอาเข้าอีกอย่างละครึ่งก็จะเป็นเอว34สะโพก42นะคะความยาวสุดผ้าอยู่ที่37นิ้วความยาวสุดผ้าจะอยู่ที่37นิ้วสวยพรีเมียมมากๆเลยคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะตัดนะคะเป็นรุ่นไหนตัดเป็นรุ่นนะคะเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะแบบป้ายติดตะขอนะคะแบบป้ายปิดแบบป้ายปิดนะคะคุณลูกค้าขาแบบป้ายปิดจะเป็นลักษณะแบบนี้แบบป้ายปิดจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะเป็นทรงแบบนี้เลยเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาแล้วเราก็มาจับเก็บทรงเนาะคุณลูกค้าขามาจับเก็บทรงนะคะตามเอวตามไซส์ของคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆนุ่มดิ้งนุ่มเด้งสุดๆคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้ราคา 1,290 บาทผ้าถุงผืนนี้ราคา 1,290 บาทสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะชอบผ้านุ่มๆผิวๆบางเบาใส่สบายคุณลูกค้าค่ะแนะนำเป็นผ้ารุ่นนี้เลยค่ะแนะนำเป็นผ้ารุ่นนี้เลยเนาะราคา 1,290 บาทบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องส่งไปให้คุณพี่เนาะนี่คุณพี่จ่ายเงินไปให้เรียบร้อยแล้วขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าจะสะดวกโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางทางร้านเราก็ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชื่นชอบสนใจนะคะชื่นชอบสนใจอยากสั่งตัดนะคะผ้าถุงผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมรีวิวได้เลยนะว่าทางร้านนะคะมีทรงไหนบ้างเนาะที่นุ่มใส่อยู่นะคะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size นะคุณลูกค้าขาใส่ได้เลยอันนี้นะคะรุ่นนี้ 1,490 บาทเป็นลายแพรวาลายแพรวาสีน้ำเงินค่ะคุณลูกค้าขาวันนี้นุ่มใส่เสื้อสีน้ำเงินคอวีใช่ไหมนุ่มก็เลยเลือกใส่นะคะผ้าถุงผ้าไทยลายแพรวาสีน้ำเงินให้เข้าเซตกันแบบนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะก่อนสั่งซื้อคุณลูกค้าก็ดูเสื้อในตู้ก่อนก็ได้แล้วคุณลูกค้าก็ค่อยสั่งตัดหรือว่าสั่งซื้อผ้าถุงได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าถุงลายแพรวาจากราคาอยู่ที่ 1,490 บาทหรือว่าจะเลือกผ้าได้เลยนะคะทางนู้นเลยค่ะสีส้มนู้นลูกค้าจ๋าลายนพเก้านะคะสีกรมจะเป็นลายนาคนะคะนี่ลายลิซ่าลายขอค่ะคุณลูกค้าขารวมไปถึงงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือแท้ 100% คุณลูกค้าขาอันนี้ผืนละ 1,590 บาทที่แถมเข็มขัดนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะสั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะเลือกผ้าได้นะคะเลือกผ้าได้เลยนะคะว่าชอบผ้ารุ่นไหน ชอบผ้ารุ่นไหนเลือกผ้าในการสั่งตัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวตัดให้นะคะ คุณลูกค้าเนาะเดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่พิษินีขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้วันนี้จ้ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนเลยนะคะ คุณลูกค้าคะชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอ ชื่นชอบการแต่งกาย ชื่นชอบผ้าไทยอีกหนึ่งสไตล์นะคะ ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานำเสนอเนาะเสื้อก็จะเป็นคอวีเนาะเป็นทรงสั้นทรงครอปเสื้อเนาะความยาวเสื้ออยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบาย ความยาวแขนนะคะ แขน 3 ส่วนก็จะเป็นความยาวแขนอยู่ที่ 17 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 089 041 6008 ค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะ เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้เลยค่ะ ตอนนี้มีมากกว่า 5,000 รีวิวนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตาม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ